พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม เชิญกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยและแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่ขณะนี้ได้พัดปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขณะนี้ได้มีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว กับมีหมอกในตอนเช้า จึงขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังปานกลาง ทำให้คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนเข้าปกคลุมทางภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นเป็นบางพื้นที่ และอุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว โดยจะมีอุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียส โดยจะมีฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรง 10% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา และน่าน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศาถึง 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 3 องศาถึง 12 องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาถึง 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 28 องศาถึง 32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 8 องศาถึง 12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ